เวลา สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรื่องความไม่สบายของหมานะ คือชีสเนี่ย ไปฉีดวัคซีนเข็มที่2มา ก็คือ5โรคโน่นนี่นั่นอะไรไม่รู้โรคอะไรบ้าง เขาเขียนไว้แล้วแต่ยายไม่ได้ดู แล้วทีนี้เขาแพ้วัคซีน แพ้วัคซีนแล้วเราพากลับไปหาหมออีกรอบ หมอก็ให้ยาตามอาการ ทีนี้วัคซีนเนี่ยเขามีโรคลำไส้อักเสบด้วยใช่ไหม เพราะเขาต้องฉีดเชื้อเข้าไปด้วยเกิด ชีสเนี่ยแพ้ แล้วอาการของชีสคือท้องเสีย ขี้เป็นมูกเลือด คือลำไส้อักเสบว่างั้นเถอะ ลำไส้อักเสบแต่ว่าพวกนี้ก็ฉีดยามาหมดแล้วไอ้จิวก็ฉีดแล้วประมาณเนี้ย แล้วชีสเนี่ย เขาแพ้ พอเขาแพ้อาการก็คือ ถ่ายอ้วก แล้วก็ไม่กินอาหารนี่ชีสไม่กินอาหารมา4วันแล้วนะ แล้วตาเขาก็จะเหลือง เดี๋ยวน่าจะให้ดูอาการเนี้ย เผื่อใครเคยเจอเราจะได้แก้ปัญหา ถูก ที่จริงโรคนี้ไม่มียารักษานะ ไม่มียารักษาที่ยาแยกแล้วแหละ แต่ทีนี้เอาไม่อยู่ คือแยกแล้วเอาไม่อยู่ เขาไม่ยอมแต่พวกนี้มันฉีดวัคซีนแล้วไง ก็รักษาไปตามอาการทีนี้เริ่มตาเหลืองเริ่มมาเพราะว่าไม่กินอาหารแล้วซีด ซีดหมอก็ให้ยาวิตามินอีกตัว ประมาณนี้ ก็รักษาไปตามอาการ4วันแล้วแต่รู้สึกว่าดีขึ้น เริ่มเล่นกับเพื่อน เริ่มอะไรประมาณเนี้ย ดีขึ้นอ่ะ ท้องก็หยุดท้องเสีย หยุดอ้วก แล้วก็ ซนได้นิดๆหน่อยๆประมาณนี้แต่เขาไม่กินอะไรไง ยายก็ ยาที่ยายกินนะ คือดูด้วยรักษาหมอด้วยใช้แพทย์ทางเลือกด้วยประมาณนี้ ยายก็มียาแก้ท้องเสียชนิดเฉียบพลัน รักษาลำไส้ไปด้วย แล้วก็ยาแก้อาเจียน แล้วก็พยายามป้อนกล้วยให้น้ำหวาน ประมาณเนี้ยคือทำไปตามที่เราพอมีความรู้นะ และให้ยาแก้ไข้สลับ ให้ยาบำรุงเลือดไม่ใช่ให้นะไม่ใช่ให้ทีเดียวรวดๆไม่ใช่นะ วันนี้ให้ตัวนี้ ตัวที่จำเป็นก็คือท้องเสียกับแก้อาเจียนนี่คือจำเป็น แล้วก็น้ำแดงเพื่อเวลาเขาอ้วกมากๆเขาเสียน้ำใช่ไหม เขาจะได้ไม่เพลีย แต่เขาก็เพลียแหละ แต่ก็ยังดีขึ้นชีสเป็นไงบ้างลูก ชีส เขาอ้อนเหมือนเด็กนะ เวลาไม่สบายก็จะอ้อนเหมือนเด็กเลย อ้อนยายอุ้มผมหน่อยอะไรประมาณเนี้ย แต่เนี่ยไอ้จิ๋วเนี่ยไม่เป็นไรเลย ไม่เป็นไรเลย ขนาดตัวเล็กนะ แต่กลับไม่เป็นไรเลยแต่ชีสนี่แย่แย่ แย่มากๆ แต่ก็ไม่ถึงกับโทรมนะเพียงแต่เพลียเพราะเขาไม่กินอะไรประมาณเนี้ย เขาต้องการพักลำไส้ร่างกายสั่งพักลำไส้ประมาณเนี้ย แต่ตอนนี้ไม่เป็นอะไรเลยยายก็ต้องหาหมอนะ วันเว้นวันวันเว้นวันประมาณเนี้ยเพื่อเช็คอาการ4 วันแล้วเนี่ยยายให้หนมก็ไม่กินอะไรก็ไม่กินประมาณนี้ประมาณนี้เลย นี่คือชีวาว่าเวลาไม่สบายเขาก็ดูแลกันไปตามอาการประมาณนี้ในโรคลำไส้อักเสบนะ ในโรคลำไส้อักเสบ ก็กลัวติดพวกนี้เหมือนกัน แต่ว่าพวกนี้ฉีดยาหมดแล้วทุกตัวไง ฉีดยากันครบแล้วแต่ชีสเนี่ย เพิ่งฉีดเข็ม2ประมาณนี้ เพิ่งฉีดเข็ม2ไม่รู้ติดมาจากข้างนอกเปล่านะยายไม่แน่ใจว่า เขาติดมาจากข้างนอกไหม เพราะว่าพ่อเขาชอบพาไปเที่ยวไงแล้วเขานั่งรถได้ ชีสเขานั่งรถได้แล้วพ่อเขาชอบพาไปเที่ยวหมอบอกแล้วว่าช่วงนี้โรคมันระบาดนะอย่าพาน้องไปไหน ทีนี้คือเขาพอเห็นพ่อเขาจะออกไปข้างนอกเขาจะตามไง เขาจะตามเลยแหละร้องตามเกาะรถเกาะกงประมาณนี้เลยก็เลยสงสารลูกนะ เราไปซื้อโน่นนี่นั่นก็จะพาลูกไปด้วยทีนี้ลูกสบายลูกไม่สบายเจ้าตัวนอนไม่หลับลูกชายยาย ไปหาหมอทีนี้มันไปหาหมอ คือมันไม่ใช่ยาวิเศษใช่ไหมมันจะหายเลยมันก็ไม่หายนะมันต้องรอให้ร่างกายปรับตัวด้วยประมาณนี้แต่ถือว่า วันนี้ดีขึ้นดีขึ้นเยอะเลยนะ ป้อนใช้สลิงนะเขาไม่กินยายบังคับกิน แล้วก็บดตับให้กินเพราะว่าอาหารไม่พอแน่ๆเราป้อนไม่พอบังคับเขากินอ่ะไม่กล้าป้อนเยอะเพราะเดี๋ยวเขาจะอาเจียนไง มันจะหนักไปกว่าเก่าอีกยายก็ทยอยป้อนทีละสลิงสลิงสลิงกลางๆทีละสลิงสลิงนี่คืออาการหมาป่วยนะ ถ้าเพื่อนๆเลี้ยงก็ดูแล เอาใจใส่ น้ำอย่าให้ขาด สัตว์เนี่ยถ้าน้ำขาดก็จะช็อกง่าย ยายก็พยายามรักษาดูแลน้ำชั่วโมงหนึ่งป้อนชั่วโมงหนึ่งป้อนป้อนน้ำหวานนะน้ำกับน้ำหวานประมาณนี้ ประมาณค่อยๆทยอยนะไม่ได้ทีเดียวนะ2 สลิง สลิงหนึ่ง2 สลิงยายจะทยอยป่วยแบบนี้ ยายก็ให้กินแบรนด์ด้วยแบรนด์เนี่ย แบรนด์กล้วยโยเกิร์ตและยา ควบคู่คือเรารักษาในแพทย์ทางเลือกด้วยอ่ะแล้วก็รักษา หมอด้วยประมาณเนี้ยเพื่อที่จะดึงชีวิตน้อง เรารักของเรานะเราก็ต้องพยายามสุดชีวิต ถ้าเขาป่วยดูแลเขาก็เหมือนคนนะเวลาเขาป่วยก็ไม่มีแรง แม้แต่จะเดินไม่อยากจะยุ่งกับใครแล้วก็จะอยู่ใกล้ๆเจ้าของเนี่ยขนาดนอนต้องมานอนหนุนขายายอะ